ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับว่าคนจะเป็นนักการเมืองเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีแนวความคิด มีอุดมการณ์และมีอุดมคติ ทางการเมือง ที่จะทำงานนั้นต้องเริ่มจากพรรคการเมืองก่อน ผมมีความเชื่อมั่นในแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ก่อตั้งด้วยคณะบุคคล เพราะฉะนั้นจากวันนั้นเราไม่เคยมีใครมาเป็นเจ้าของพรรค สมาชิกพรรคทุกคนและประชาชนเป็นเจ้าของพรรคอย่างแท้จริง ในการประชุมกรรมการบริหารพรรคหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคทุกครั้งเนี่ย สมาชิกอย่างผมเนี่ยสามารถ ให้คำแนะนำ ต่อว่า หรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางของผู้บริหารพรรคได้ พรรคอื่นไม่มีหรอกครับ ผมคิดว่านี่คือแนวทางเริ่มต้นของการทำงานทางการเมือง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพรรคการเมืองเป็นเจ้าของโดยใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์หรอกครับที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน ถ้าตราบใดผลประโยชน์ของประชาชนนั้นขัดแย้งกับผลประโยชน์ของเจ้าของพรรค เพราะฉะนั้นแนวความคิดนี้ และการดำเนินการของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดมาเนี่ย ทำให้ผมเชื่อมั่น วันนี้มีหลายพรรคครับที่อยากให้ผมไปอยู่ด้วย แต่ว่า เราต้องยึดมั่น ในอุดมการณ์ มั่นคงในหลักการ และผมเชื่อว่าประเทศชาติจะได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น ผมยึดมั่น และผมจะต่อสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าอย่างน้อยๆประเทศไทยยังมีนักการเมืองที่ดี ยังมีพรรคการเมืองที่ดี ที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน